อากาศอย่างเดียวไม่พอต้องฆ่าเชื้อโรคได้ด้วย อย่างเครื่องฟอกอากาศ MASTERKOOL MTK AP04 ฟอกอากาศได้ฆ่าเชื้อโรคก็ได้ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Masterkool Have to Do คลิปผลิตภัณฑ์คูลๆที่ทุกคนต้องดูจาก Masterkool ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะปัญหาที่ทั่วโลกกำลังเผชิญแล้วก็น่าจะทำให้หลายๆคนเป็นกังวลก็คงไม่พ้นเรื่องการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิด -19 รวมถึงช่วงนี้มีเรื่องมลพิษฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะคะก็น่าจะทำให้หลายๆคนเป็นกังวลในเรื่องสุขภาพกันเนาะซึ่งวันนี้ค่ะชัดก็อยู่กับผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะมาเป็นตัวช่วยสำหรับเราในเรื่องนี้เลยนะคะก็คือเครื่องฟอกอากาศ Masterkool รุ่น MTK AP04 ตัวนี้เองค่ะ แต่หลายๆคนน่าจะกำลังสงสัยว่าแล้วเครื่องฟอกอากาศแบบนี้จะมาเป็นตัวช่วยเราในเรื่องโรคระบาดยังไงนะคะต้องขอบอกเลยว่าตัวนี้เขามีข้อดีมากๆเลยค่ะโดยเขาเป็นเครื่องฟอกอากาศขนาดกระทัดรัดนะคะที่มีคุณสมบัติแบบ 2 in 1 ค่ะคือมีทั้งระบบการกรองอากาศประสิทธิภาพสูงนะคะรวมไปถึงสามารถฆ่าเชื้อโรคต่างๆได้ด้วยค่ะแต่ต้องขอบอกกันนะคะว่าตัวนี้เขาเป็นเครื่องฟอกอากาศที่ครอบคลุมการใช้งานได้ในพื้นที่ไม่เกิน 25 ตารางเมตรแล้วก็มีอัตราการส่งอากาศบริสุทธิ์อยู่ที่ 210 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงค่ะสำหรับเครื่องฟอกอากาศ MASTERKOOL รุ่น MTK AP04 สามารถกรองสิ่งสกปรกกำจัดเชื้อโรคแล้วก็ฝุ่นละอองที่เป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจของเราได้ถึง 99.9% ด้วยระบบการกรองแล้วก็กำจัดเชื้อโรคประสิทธิภาพสูงถึง 6 ขั้นตอนเลยนะคะเริ่มตั้งแต่ชั้นกรองหยาบค่ะโดยสามารถกรองฝุ่นละอองขนาดใหญ่เส้นผมขนสัตว์รวมไปถึงเกสรดอกไม้ได้นะคะต่อมาจะเป็นชั้นกรองแบคทีเรียหรือว่าเชื้อโรคค่ะสามารถกำจัดแบคทีเรียเชื้อไวรัสเชื้อราแล้วก็ลดการเกิดภูมิแพ้ต่างๆได้ค่ะขั้นตอนที่ 3 จะเป็นแผ่นกรอง HEPA เกรดการแพทย์ค่ะซึ่งตรงนี้สามารถกรองสารพิษขนาดเล็ก 0.3 ไมครอนได้ถึง 99.9% เลยนะคะและขั้นตอนที่ 4 จะเป็นแผ่นกรองคาร์บอนค่ะซึ่งตรงนี้สามารถดูดซับแล้วก็กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นกลิ่นควันหรือว่ากลิ่นอาหารรวมถึงสามารถดูดซับไอระเหยของสารเคมีต่างๆได้ด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นฟอร์มาลดีไฮด์เบนซินไอน้ำมันนะคะแล้วก็สารประกอบอินทรีย์ต่างๆค่ะส่วนขั้นตอนที่ 5 นะคะคือตัวนี้เขามีรังสี UVC ที่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ค่ะโดยสามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสเชื้อรายีสต์นะคะรวมถึงโควิด -19 ได้ถึงชั้น DNA เลยค่ะส่วนขั้นตอนสุดท้ายในขั้นตอนที่ 6 นะคะคือเขามีเทคโนโลยี Anion ค่ะสามารถปล่อยไอออนประจุลบออกไปดักจับกับฝุ่นอนุภาคเล็กน้ำหนักเบาในอากาศได้นะคะทำให้อนุภาคเล็กต่างๆนั้นหนักขึ้นแล้วก็ตกลงบนพื้นนะคะตรงนี้จึงทำให้เราสามารถหายใจได้ปลอดโปร่งโล่งสบายมากขึ้นเป็นมิตรกับปอดของเรามากขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับดีไซน์ของเครื่องฟอกอากาศ MASTERKOOL รุ่น MTK AP04 ตัวนี้นะคะ ตัวเครื่องเขาจะเป็นสีขาวตัดขอบเงินค่ะ ดูเรียบง่ายแต่ว่าหรูหราทันสมัย จึงสามารถไปตั้งวางภายในห้องของเราได้สวยงามนะคะ แล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วย เพราะว่าเขามีขนาดกระทัดรัดค่ะ แล้วก็เคลื่อนย้ายได้สะดวกนะคะ เพราะว่าน้ำหนักเบาเพียง 4.5 กิโลกรัมเท่านั้น ก็จะเหมาะสำหรับการใช้งานได้ทั้งภายในคอนโดมิเนียม หอพัก ห้องเล็กๆภายในบ้านนะคะ รวมถึงออฟฟิศที่ทำงานด้วยค่ะเห็นแบบนี้ถึงตัวจะไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าแผ่นกรองของเครื่องฟอกอากาศ MASTERKOOL รุ่น MTK AP04 เขามีอายุการใช้งานยาวนานถึง 3,000 ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบการแจ้งเตือนเปลี่ยนแผ่นกรองด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายเราไม่ต้องมาเช็คเองบ่อยๆค่ะ นอกจากนี้เขาก็ยังมาพร้อมกับรีโมทคอนโทรลนะคะ ซึ่งเราสามารถควบคุมการใช้งานจากระยะไกลได้ง่าย ได้ทุกเวลาจากทั่วทุกมุมห้องเลยค่ะนอกจากนี้นะคะ เครื่องฟอกอากาศ MASTERKOOL รุ่น MTK AP04 เขายังมาพร้อมกับหน้าจอ LED ระบบสัมผัสค่ะ ซึ่งแสดงผลการทำงานของเครื่องฟอกอากาศได้อย่างแม่นยำนะคะ โดยแสดงผลเป็นค่า PM 2.5 แสดงค่าอุณหภูมิ และมีไฟแสดงคุณภาพอากาศได้ถึง 4 ระดับเลยค่ะ พร้อมทั้งมีโหมดการทำงานที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการปรับด้วยตนเอง ซึ่งสามารถปรับแรงลมได้ถึง 3 ระดับค่ะ มีโหมด auto ที่ทำงานด้วยระบบ AI อัจฉริยะนะคะ ซึ่งสามารถปรับการทำงานตามสภาพอากาศได้แบบอัตโนมัติเลยค่ะ มีโหมด Child Lock ป้องกันเด็กเล่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็กๆด้วยค่ะ มีโหมดขณะนอนหลับนะคะ ช่วยให้เราหลับสบายได้มากขึ้น แล้วก็สามารถตั้งเวลาปิดเครื่องอัตโนมัติได้สูงสุดถึง 12 ชั่วโมงเลยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครกำลังมองหาเครื่องฟอกอากาศขนาดกระทัดรัดดีไซน์สวย เหมาะสำหรับพื้นที่ไม่เกิน 25 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ไม่เพียงแค่มีระบบการกรองสิ่งสกปรกเท่านั้น แต่ว่ายังสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ด้วย Masterkool ก็ขอแนะนำเครื่องฟอกอากาศ Masterkool รุ่น MTK AP04 ตัวนี้เลยค่ะและถ้าหากว่าใครสนใจเครื่องฟอกอากาศตัวนี้นะคะ แล้วก็มีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ หรือว่า